โอเคครับวันนี้เราจะมาลอง install anaconda นะครับ อย่างแรกผมไปที่เบราว์เซอร์อะไรก็ได้แล้วก็พิมพ์ดาวน์โหลดนะครับอ่า anaconda Windows นะครับเออก็เครื่องนี้ใช้ Windows นะครับ ไปที่ Individual Editor นะครับ Edition นะครับแล้วก็ในนี้จะเห็นว่ามันจะเป็น Windows อยู่แล้วคลิกตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะลงไปเลือก โอ เอส นะครับ เลือกนั่นก็อยู่ข้างล่างนะครับ นี้เราจะเห็นว่ามันมี หกสิบสี่ บิตกับ สามสิบสอง บิต ก็มาดูว่าของเราเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองพบไปที่ My Computer แล้ว Property ดูก็จะเห็นว่าผมเป็น หกสิบสี่ บิต ผมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ กดนะมันก็จะดาวน์โหลดไปนานสักนิดนึงนะครับ ก็ปล่อยมันรันไปเผอิญว่าผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ผมขออนุญาตข้ามตรงนี้ไปนะครับ ผมจะดาวน์โหลดไปก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับดับเบิลคลิกเสร็จก็กด run นะครับ กด next ไปเรื่อยๆครับ กด agree นะครับ ก็ just me ก็ได้นะครับ หรือ all user ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่จริงๆแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเป็น all user ก็เอาทุก add user เลยนะครับ ก็มาดูมันจะอยู่ที่path นี้นะครับ ก็คลิก next ครับ ก็กด add ตรงนี้เข้าไปก็ได้นะครับ ไปที่ my environment นะครับ ก็กด run ครับ ก็จะนานนิดนึงนะครับ ผมขออนุญาตไปที่ stop video โอเคขออนุญาตอัดต่อนะครับ ก็จะสังเกตว่า run finish แล้วนะฮะก็กด next เลยครับ ก็กด next นะครับ กด finish นะครับ กด finish ปุ๊บ มันก็จะทำการอ่าไอเปิดไอตัว questionnaire ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ปิดไปได้เลยตรงนี้นะครับโอเคครับ แล้วเราก็มาดูครับผลงานของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กด run ได้เลยครับ ก็น่าจะสวยงามนะครับ ปกติ anaconda จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows Mac หรือ Linux นะครับ พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เท่าที่ผม install มาหลายครั้งหลาย โอ เอส เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่ดีนะครับ anaconda คืออะไร anaconda คือถ้าพูดง่ายๆ ภาษาชาวบ้านก็คือเป็น Editor นะครับ ซึ่งรวมแพ็กเกจสังเกตนะครับจะรวมแพ็กเกจทั้งหมดมาแล้วนะครับ เนี่ยมีเยอะเลย ซึ่งที่เราจะใช้ในวิชานี้ก็คือ Jupyter Launch with Jupyter ได้เลยครับ กด Launch นะครับ ก็ถ้า Launch เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นตัว Windows ขึ้นมา ให้เราลองเขียนโปรแกรมนะครับ อย่างง่ายๆนะครับนี่ครับหน้าตาอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวพอถึงตอนเรียนโปรแกรมก็มาพูดถึงกันนะครับ นี่ก็แสดงว่า work แล้วขอบคุณครับ